ลูกค้าสั่งร้านหมูปิ้งนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร้านหมูปิ้งนะครับ ลูกค้าสั่งแค่หมูปิ้งนะครับ แต่ประเด็นนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าสั่งหมูปิ้งนะครับ แต่โทรมาหาผมนะครับว่าจะให้เดินไปซื้อนะครับ ร้านน้ำนะครับ ร้านนี้นะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับอยู่ใน LINE MAN นะครับ แล้วก็ออเดอร์ LINE MAN ออกบ่อยมากนะครับ แต่เขาสั่งหมูปิ้งมาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็โทรมาให้ผมไปซื้อน้ำร้านนี้ให้หน่อยนะครับ ให้น้องเดินไปซื้อน้ำร้านนี้ให้พี่หน่อย ผมปฏิเสธไปนะครับว่าซื้อให้ไม่ได้นะครับ ผมบอกว่าให้ลูกค้าสั่งที่ LINE MAN ได้นะครับ เพราะว่าร้านนี้ออก LINE MAN บ่อยนะครับ ร้านท็อปเนี่ยครับสีขาวๆเนี่ยครับ ก็พิจารณากันเองนะครับว่าผมทำถูกหรือผมทำผิดหรือผมแล้งน้ำใจหรือเปล่านะ เพราะว่าออเดอร์แต่ละออเดอร์แต่ละคนนะครับ ก็เขาก็รอที่จะได้ออเดอร์เหมือนกันนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ คนอื่นก็ต้องได้ออเดอร์แล้วก็ทำลายระบบของ LINE MAN ทุก ๆ อย่างด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากกินนะครับ ให้ลูกค้านะครับ สั่ง LINE MAN นะครับ อย่าให้ไรเดอร์เขาเดินไปซื้อนะครับ แค่ออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวเขาก็คือไม่ได้ลำบากอะไรกับสำหรับผมนะครับ แต่ว่าบางทีนะครับ คุณเห็นแก่ตัวโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ร้านอยู่แค่นี้คุณกดสั่ง LINE MAN ใหม่ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นเขามีงานเขามีออเดอร์บ้างนะครับ ถ้าใครอยากเห็นแก่ตัวหรือว่าใครอยากได้ทิปจากลูกค้านะครับ อย่าไปหวังนะครับ ไม่ได้แน่นอนครับ พวกนี้พวกลูกค้าเห็นแก่ตัวบอกเลยนะครับ ผมพูดเลยครับว่าพวกลูกค้าเห็นแก่ตัวนะครับ ยังไงคุณจะไม่ได้ทิปจากพวกเขาแน่นอนครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเจอเคสนี้นะครับ ปฏิเสธไปเลยครับ ผมปฏิเสธเสียงแข็งเสียงแข็งเลยนะครับ แต่ไม่รู้นะครับปลายทางเขาจะทำหน้าตายังไงนะครับลืมบอกไปนะครับว่าตอนที่เขาโทรมานะครับ ผมปฏิเสธไปว่าผมไม่ซื้อนะครับ ผมไม่รับให้นะครับเขาก็ทำเสียงถอนหายใจฮือใส่ผมแล้วก็วางสายไปเลยนะครับ ยังไม่ทันถามว่าจัดส่งตรงไหนเลยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ยังไงนะครับ ก็กระจายงานให้คนอื่นเขาวิ่งงานมากนะครับ อย่าไปฝากซื้อไปรับซื้อนะครับ เห็นแก่ตัวมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ไปส่งออเดอร์ให้เขาก่อนนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวปลายทางนะ จะเป็นยังไงไปดูนะครับ เนี่ยแค่นี้แต่อย่าได้น้ำด้วย สุดยอดครับลูกค้าสุดยอด กดไลค์ให้เลย